สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆเตะ เตะค่ะ นี่ค่ะ เตะแล้วก็เกร็งหน้าท้องเลยนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ด้วยการวันนี้จะใช้เตะนะคะ ออกกำลังกายเกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ แล้วก็เนี่ยเกร็งนะคะ เราจะได้ส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ กระชับส่วนนี้ แล้วขากระชับนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงนะ เมื่อก่อนดิฉันกล้ามเนื้อตรงนี้เหี่ยวมากเลย มีแต่หนังค่ะ ตีไปมีแต่หนังเดี๋ยวนี้แข็งนะคะ มา ตอนนี้ไม่ต้องใส่นวมเพราะเราจะเตะอย่างเดียวนะคะ มาเลยค่ะ ถ้าวันไหนหวยกินนะคะ นี่เลยค่ะ ได้อารมณ์มากค่ะ นะคะ ต่อไป อ่ะ สลับกันสลับ นะ ก็ทำข้างละสิบก่อน ถ้าเรายังไม่ชำนาญนะคะ พอทำข้างละสิบปุ๊บ เราก็มาวอร์มเนี่ย ได้ประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย